ข้าวมันไก่
เอาเอาเอาข้าวมันไก่ หนึ่งหนึ่งจาน ไม่ทันอะไรสับก่อนเลยฮะ
สับก่อนสับก่อนเลย
เอาออกคลิปด้วยออกคลิปด้วย
อืม
นี่ไง ข้าวมันไก่หนึ่งจานโจ๊กหนึ่ง ชาม ผมเรียกชามผมไม่เรียกถ้วยนะ ชามใหญ่เหลือเกิน เป็นข้าวมันไก่สไตล์ไหนเอ่ย
สไตล์ฉันนี่แหละ
สไตล์ฉันใช่ไหม
ครับผม
นี่เอาไอ้นี่ด้วยนะเครื่องในด้วยนะ
ครับ
ขายชามเท่าไหร่ครับน้าเนี่ย
เอ่อสี่สิบบาทเองครับผม
โอ้ยสี่สิบบาทเองเหรอ
ครับผม
งั้นจัดพิเศษให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
พิเศษเท่าไหร่
พิเศษห้าสิบบาท
นี่โอ้ยเยอะแล้วเนี่ยสี่สิบดูดิไก่ไปเลยเนี่ย
อร่อยด้วยนะไม่ได้เยอะอย่างเดียว
นี่ โอ้โหนี่เห็นไหม นี่ โอ้ นี่ครับ ขายแต่กี่โมงอะ
ผมเปิดตีสามครึ่งครับผม
ตีสามครึ่งนะครับ
ตีสามครึ่ง
สำหรับคนตื่นเช้านะข้าวมันไก่ร้านนี้ครับบดกี่โมง
อ่าคนตื่นเช้า ก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมง
เก้าโมงก็พอแล้วเนาะ
ครับผม
ขายแบบพ่อค้าแม่ค้าคนมาซื้อของอะเนาะ
ครับผม
นี่ครับ
รอบแรกๆก็จะเป็นพวกนักเที่ยว
เดี๋ยวนะเอามาวางตรงนี้ให้ผมหน่อยนะ
ได้ครับผมได้
น้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วยเนี่ย เห็นไหม วันนี้เรามาถ่ายในหลังตลาดพนมเราเจอร้านนี้นานแล้วเนี่ยอยู่มานานแล้วเราต้องเอามา ออกในในร้านเราในในในเพจเราไม่ใช่ในร้านเราโอ้ยน่ากินว่ะ
โอ้ยมีน้ำซุปด้วย
โอ้ดูดิโอ้น้ำซุปร้อนๆเลย นี่ครับ อือ นี่ครับเอ้ยน่ากินมากเอาโจ๊กด้วยนะโจ๊กด้วยนะผมรอโจ๊กด้วยอ่ะ
ครับ
นี่ครับนี่ อันนั้นคืออะไรข้างในอ่ะ
ไหนครับผม
ไอ้กลมๆดำๆอ่ะ
อันนี้เป็นหมูครับผมหมู
เอาใส่ไปเลยเหรอให้มันหวานเหรอ
ครับ ครับโจ๊กหมูในหม้อ
โอ้โจ๊กหมูในหม้อนะ
ครับผม
เออนี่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  โอ้ร้านนี้เจ๋งว่ะ เขาเรียกเลยนะร้าน
ใกล้หมดแล้วเนี่ย
โจ๊กข้าวมันไก่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ผมก็นึกว่านะชื่อโจ๊ก
อ๋อผม
โจ๊กก็คือขายโจ๊ก
ร้านนี้ร้านตะหนวด
ตาหนวดนะ
ครับผม
นี่นี่ครับโอ้โหนี่ครับนี่เท่าไหร่โจ๊กอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ร้านตะหนวดพนม โจ๊กแบบนี้ชุดละสี่สิบบาทเหมือนกัน
สี่สิบเอาเลยเว้ยของจริงนะครับตาหนวดพนมนะ
ชุดละสี่ ครับ
ใครก็รู้จักขายมานานแล้ว
ถามรู้โจ๊กในตำนานเลยเนี้ย
ตำนานอีกแล้วเห็นไหม เอาแล้วตาอ้วนชวนหิวได้มาถ่ายแล้ว
ครับผม
ขายเวลาเดียวเช้าเวลาเดียวเหรอ
ตีสาม
เวลาเดียวครับผม
อ๋อ
เริ่มตีสาม
เริ่มตีสาม ตีสามตีสามครึ่งนี่ลงมือได้เลยเก้าโมง
แล้วก็ประมาณเก้าโมงก็ bye bye กันแล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวมาเจอตีสามใหม่อีกวันหนึ่ง
อ่า
นี่ครับ
ครับผม
ครับโอ้โหน่ากินว่ะ
โจ๊กนะครับให้ดูครับผมนี่นะโจ๊ก่ครับผม
นี น่ากิน โอ้โหนี่ครับ อ้าวนี่ครับโอ้น่ากินโจ๊กข้าวมันไก่นะ
ครับหมูในหม้อแต่มันจะต้องร้อนตลอด
นี่ครับ ใช่ไหมมันจะได้สุกเนาะมันจะได้หอม
ครับผม ครับแล้วก็ถ้าเราไฟไม่ร้อนไม่เร่งไฟมันจะขาว
อ๋อนี่ครับมันต้องถึงนะ
จะเปลืองไฟหน่อยอันเนี้ย
มันต้องถึงฮะอ่านี่นี่นี่
ครับต้องถึงครับต้อง รับประกันต้องถึง
โอเคเลย
เคล็ดลับเคล็ดลับ
เคล็ดลับเลย
ครับนี่เลยนะงานนี้เลย
ตรงนี้เลยนะได้ครับผมได้
อะไรไหนนะ โอ้โหน่ากิน นี่ครับโจ๊กน่ากินมาก ข้าวมันไก่ดูครับ อ่าเดี๋ยวลองชิมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ร้าน โจ๊กลุงหนวดนะครับหรือโจ๊กข้าวมันไก่อยู่หลังตลาดเส้นจะมา กรมที่ดินน่ะเลี้ยวจากสามแยกมาสักสองร้อยเมตร
ครับผม ไปพนมแลนด์
อ่าพนมแลนด์นะแต่ว่านี่ครับอ่า
อ๋อนู่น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 ทาง
ดูนะ นี่ครับถึงร้านเลยนะครับร้านอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ข้างๆร้านยาไทยเนี่ย
อืมอืม
อ่ะ
อืมนี่นะพ่อค้าเป็นอย่างนี้
มา เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะนี่ครับ เขาเด็ดในตำนานในร้านเนี่ยยามเช้านะ <laughs> คุณจะกินร้านนี้คุณต้องตื่นเช้านิดนึงนะหรือแบบต้องเช้านิดนึงอ่ะเพราะว่าเขาเปิดตีสามพ่อค้าแม่ค้าเออ
หรือไม่ได้นอน หรือไม่ได้นอนนะ
คือคือสายไม่ได้นอนต้องมา
อ่าสายไม่นอนมานี่หมดครับ
<laughs> นี่มาเรามาชิมโจ๊กเขาก่อนนะเนี่ย นี่ครับโจ๊กข้าวมันไก่โจ๊กลุงหนวดนะครับ นี่ครับดูครับนี่ คุณผู้ชม อือหือ ร้อน
เรื่องร้อนนี่รับประกันให้ก่อนเลยครับผมร้อนแน่นอน
อืมอืมอืม ร้อนจริงอืมอร่อย นี่โจ๊กก็มีรสชาติลุง เรียกลุงหนวดแล้ว
อืม
เนี่ย ยังไม่ปรุงนะ อืม โอ้ยร้อนร้อนมือ อือหือ จกจึ้งจกจึ้งโอ้ยกินแล้วหยุดไม่ได้วะ
ตื่นตื่นเลยเนาะ
หิว อืมอร่อย เยี่ยมเยี่ยมโจ๊กหนึ่งแล้วนะ ดูข้าวมันไก่เขาแบบสไตล์แบบบ้านๆนะแต่หนังนุ่มๆเครื่องในครบๆดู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  มาเดี๋ยวเราลองก่อนนะ คุณผู้ชม เราลองนี่เลยนะ เฮ้ยเราลองไก่เขาก่อนเดี๋ยวก่อนดิเออนี่นี่นี่ไก่เขานุ่มไหมดูอ่ะ เอามา อือหืออืมอืมอืม อร่อย ลองจิ้มก่อนนะเนี่ย เนี่ยนะ นี่ใส่ไปอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมอ่ะลองเครื่องในนะครับอืมนี่ครับ ทำโตๆอืม น้ำจิ้มถูกใจอ่ะ น้ำจิ้มเขาเปรี้ยวนำหวานตามนิดหน่อย ปี๊ดๆอย่างนี้อร่อย นะครับ ถึงปั่นเนาะครบหมดเลยเนาะ
ครับผมปั่นครบเลยครับผม
อย่างนี้เลยนะซดน้ำจิ้มเนี้ย
สามรส
อืม ปี๊ดเลยอย่างเงี้ยอร่อยอร่อย
เออน้ำจิ้มราดไก่ให้ดูหน่อยได้ไหม
เนี่ย นี่นะ อืมนี่นี่นี่ นี่นะครับ อ้าว ทำตัวโตเรายังไม่ได้กินข้าวมันเขา นะครับ อืม
ไข่ไข่พิเศษหมูครับผม
ฝากไปด้วยอร่อยจริงๆเดี๋ยวปักหมุดไปให้นะโอเค
เปิดทุกวันไหมคะ
ขอบคุณครับเปิดทุกวันป่ะ
เปิดทุกวันครับผมหยุดวันอาทิตย์
หยุดทุกวันอาทิตย์
หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ
ครับผมหยุดทุกวันอาทิตย์
อืม
มาตีสามถึงเก้าโมงนะเวลาอื่นไม่มีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวปักหมุดไปให้